พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
มา
โอเค ภาพรวม
นี่พี่ดู
Trinity ภาพรวม Trinity เนาะวันนี้เนาะ
เออ
โอเคมุกก็ต้องยื่นไปทางนี้เนาะ
ไหนเดี๋ยวครับ
โอเคค่ะวันนี้นะคะมีเคสนะคะคุณพลอยนะคะเดินทางมาจากชัยนาทเลยใช่ไหมคะเดินทางมาไกลเลยเนาะแต่ว่าอยู่นนทบุรีโอเค
ใช่ค่ะ
<laughs> พูดไปเรื่อย
นี่จะพูดอันนี้หมายถึง
พูดไปเรื่อย มาอัปเดตจมูกเนาะวันนี้14วันแล้วนะคะวันนี้มาตัดไหมใช่ไหมคะคุณพลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเรามาอวดกันว่าวันที่มาตัดไหมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าครั้งที่แล้วถอดเฝือกไปนะคะยังมีบวมๆอยู่ยังมีช้ำๆอยู่เนาะแล้วก็วันนี้ผ่านไปแล้ว7วันนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า7วัน14วันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะจมูกนะคะเริ่มเข้าที่หรือยังนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนเนาะว่าเอ๊ะคุณพลอยคนไหนนะฐานเดิมเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรูปเดิมกันก่อนนะคะ
ใช่
ฐานเดิมของคุณพลอยนะคะเป็นเคสแก้จมูกที่เคยถอดพักมาเนื่องจากว่าไม่ชอบทรงเนาะทำไปแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยปลายมันดูไม่พุ่งไม่สวยเลยก็เลยถอดพักนะคะก็ คุณพลอยถอดพักจมูกมาได้2ปีนะคะแล้วก็มาเสริมกับ Trinity Clinic เนาะแล้วก็ request คุณหมอเลยว่าเป็นขอทรงตุรกีขอแบบเป็นพุ่งๆเลยค่ะคุณหมอคุณหมอก็เนรมิตให้ เรามาดูเลยหลังทำเนาะเป็นไงบ้างคะหลังจากทำจมูกได้14วันแล้ว
ชอบมากค่ะสวย
ชอบมากเนาะสวยจริงๆตุรกีตุรใจนะคะก็เป็นทรง
ทรงที่แบบอยากได้
slope ไปพุ่งแล้วก็มีความคมและเชิดเล็กน้อยจะไม่ได้ดูหน้าดุไปนะคะตัวทรงนี้จะปรับให้ดูหน้าดูหวานขึ้นด้วยเนาะ ดูแลตัวเองยากไหมคะภายใน14วันนี้รู้สึก
ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากเนาะ
ค่ะ
บวมช้ำกี่วัน
ไม่บวมเลยค่ะ
ไม่บวมเลย
ไม่บวมแต่ว่า
ทั้งที่เป็นงานแก้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าช้ำเพราะว่าโดนไอ้นี่ขูดผังผืดค่ะช้ำแค่ตรงเบ้าตาอย่างเดียว
ตรงเบ้าตาอย่างเดียวใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานได้ปกติเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังลำบากเรื่องการกินนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเนาะก็มาดูทรงจมูกกันนี่เรามองด้านข้างนะคะ สวยเลยแล้วยังมีเจ็บหรือว่าปวดอยู่ไหมคะตอนนี้
ไม่มีแล้วค่ะ
ปกติเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากใครที่อยากได้ทรงจมูกแบบคุณพลอยนะคะ request มาได้เลยแคปหน้าจอให้พี่แอดมินได้เลยนะคะโปรเสริมจมูกตอนนี้เนาะ 12,999 บาทนะคะมีรวมรองปลายเนื้อเยื่อหลังหูเทคนิค NTLT เนาะแล้วก็ของเรารับประกัน3ปีเลยนะคะนี่เราก็มาอวดกันเนาะ โอเคก็เดี๋ยว1เดือนอาจจะได้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ให้คุณพลอยไปพักก่อนเนาะเรามาโชว์จมูกสวยๆนะคะในช่วงสายๆนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีถ่ายรูป14วันวันนี้
เดี๋ยววันนี้มีถ่ายรูป
ใครอยากเจอเออใช่
วันนี้มีถ่ายรูปด้วย14วันนะคะ
เออ เดี๋ยวถ้าใครอยากเจอคุณพลอยก็ไปเจอที่หน้าเพจได้ อ่า
เดี๋ยวมาอัปเดตรูปให้ดูภาพรวม
ภาพรวม
Trinity หน้าเพจเนาะ
โอเค
วันนี้ไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มาอัปเดตใหม่นะ
ว่า
สวัสดีค่ะ